ตัวโปรแกรม Figma นะครับ ก็กดเข้ามาที่ปุ่ม Design นะครับ ทางตัวโปรแกรมก็นะครับจะปรากฏหน้าตานะครับ พื้นที่การดีไซน์ประมาณนี้นะครับ ซึ่งองค์ประกอบหลักๆ ในตัวโปรแกรมนะครับ ส่วนแรกนะครับทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ เราจะเรียกว่าแถบ Main Menu นะครับ ซึ่งแถบ Main Menu นะครับ จะมีเครื่องมือที่สำคัญนะครับ ดังนี้ตัวแรกนะครับก็คือตัว Main Menu ครับ ตัว Main Menu เนี่ยมันจะเป็นการจัดการนะครับเครื่องมือต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์นะครับ การ edit แก้ไขนะครับ การนะครับเปิดมุมมองนะครับ ไม้บรรทัด เส้น grid นะครับ หรือว่าจะเป็นการจัดการกับวัตถุนะครับ หรือว่า Object ของเรานะครับ การจัดการกับ Text นะครับ อะไรประมาณนี้ ต่อไปนะครับ สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดลงไปแล้วนะครับ ทางโปรแกรมเนี่ยมันก็จะสลับนะครับ เปลี่ยนเป็นโหมด ที่จะแสดงนะครับภาพรวมของการดีไซน์ งานดีไซน์ของเราทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเรากดกลับไปเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะแสดงแถบเครื่องมือนะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นส่วนของไฟล์นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีเพจนะครับ เพจเนี่ยก็เหมือนกับหน้าโปรเจกต์ที่เราใช้ในการดีไซน์นะครับ Layer ครับ หลักการทำงานของ Layer นะครับ เหมือนกับใน Photoshop หรือว่า Illustrator เลยนะครับ ก็คือ Layer ที่อยู่ด้านบนนะครับ วัตถุที่อยู่ใน Layer ด้านบนเนี่ย มันจะซ้อนทับกับวัตถุที่อยู่ใน Layer ด้านล่างครับ องค์ประกอบตัวต่อไปนะครับ ภายในโปรแกรมก็คือพื้นที่กว้างๆสีดำตรงนี้นะครับ เราจะเรียกว่า Canvas นะครับ เป็นเปรียบเสมือนกับพื้นที่ในการออกแบบของเราทั้งหมดนะครับ ต่อไปนะครับ ข้างล่างตรงนี้นะครับ เราจะเรียกว่า Toolbar นะครับ Toolbar เนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับเครื่องมือต่างๆนะครับ ที่เราใช้ในการดีไซน์นะครับ Digital Product ส่วนด้านขวามือตรงนี้เราจะเรียกว่า Property นะครับ แถบของ Property นะครับ ก็จะมี Design แล้วก็ Prototype นะครับ Design เนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับการตั้งค่านะครับ ปรับค่าต่างๆ ให้กับวัตถุที่เราสร้างขึ้นมานะครับ Prototype นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับการแสดงนะครับ Mock up งานดีไซน์ของเรารวมถึงการใช้ User Flow นะครับ การโยงเส้นเชื่อมนะครับ แล้วก็จะมีการแสดงผลนะครับ แบบ Present แล้วก็ Preview นะครับ แชร์งานดีไซน์ครับ